ทางนี้ก็กราบเรียนเชิญท่าน
กีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ
ปรีชา ลาลุน ผู้อำนวยการผมขอชื่นชม การ
สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสเกต ประธาน ทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด6คนเก่งของเราทั้ง 5 ท่านแล้วครับ พร้อมที่พัดดงน้อยจากลพบุรีครับ และในโอกาสนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านดรยินดีกับน้องๆครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณได้ไปต่อครับทองผาภูมิกาญจนบุรี ครับทุกคนจะได้ นั้นเราได้นักกีฬาคนใหม่ๆเข้ามาประดับที่ไกลครับจากทีมพีเชนกรีนครับนักกีฬาจักรยานตำแหน่งที่2นักกีฬาจักรยานทีมชาติโทหญิงสุภักษรนันตนะสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนักกีฬาจักรยานหญิงทีมชาติไทยครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของน้องๆเกมเดือนพฤษภาคมที่ประเทศเวียดนามที่กำลังจะมาถึงครับนั้นเราได้นักกีฬาคนใหม่ๆเข้ามาประดับวงการอย่างมากมาย เวลดงครับ นี่ก็เป็นอดีตนายพานชัยแล้วก็ธวัชชัยปิยะเดชาธรรม ในกุศลขอบคุณครับ กำลังใจให้นักกีฬาครับขอบคุณครับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมครับ
ขึ้นมาลากปิดเลยของเราอ่ะขึ้นมาลากปิดให้หมด ขึ้นไปลาก
พร้อมแล้วเชิญทั้ง5ท่านครับ จากทีม LCC Little สมุทรสงครามไซคลิ่งคลับครับ ธนชิตวงบาทจากแม่กิมไลท์คิงเฟอร์นิเจอร์ซิตี้ รางวัลจากทีมเวลโลโดม ครับทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิครับ และผู้ที่โชคจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านสายันคุณรัตน์เป็นภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยครับในการแข่งขัน อายุไม่เกินครับ ภายใต้การ ชัยวัฒน์หลักดีครับพิชแมนเป็นสุราษฎร์ธานีครับอันดับที่ 4 ครับวันนี้ทีมงานท่านประสบผลสำเร็จแล้วและเช่นเดียวกันครับอันดับที่ 3 สิบโทวชิรวิทย์แสนคำวงครับจากไบเน็ตมิคิวโมลี่ไซคิงทีมนายเกริกเกียรติบุญสะอาดทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิเช่นเดียวกันครับ โอ้โหได้ทั้งแชมป์ทั่วไปชายได้ทั้งแชมป์ ไม่เกิน 23 ปีมนตรีฮีระทีป LCC รีเทิร์นสมุทรสงครามครับ การแข่งขันกีฬาจักรยาน เป็นความสุขที่เกิดขึ้นเสมอมา แสดงความยินดีกับน้องๆนักกีฬาครับวันนี้การ